oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ปรากฏวันนี้คุณอัจฉริยะเขามีประเด็นใหม่ ประเด็นนี้ไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
ประเด็นแรก จำได้ไหมที่ตอนนั้นเขาบอกว่าเรือมันมีสองลำ
มีเหมือนกันสองลำ
เรือเนี่ยมันมีสองลำ
ที่มัน
ครับ
มีคนบอกสลับเรือหรือเปล่าหรือยังไง
เพราะว่าไม่เจอเลือดไม่เจอคราบ DNA ไม่เจอหลักฐานอะไรเลย
ครับ
ถูกต้องป่ะ ประเด็นแรกเลยนั่นน่ะเรือลำที่เกิดเหตุอ่ะมันมีสองลำ ขนาดเนี้ยเขาบอกมันมีข้อมูลแล้วอะ เรือลำเกิดเหตุลำที่ไปเป็นสปีดโบ๊ทที่เป็นเรื่องเป็นราวกันนะ
ครับ
ของจริงอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
อ้าวถูกย้ายไปแล้วงี้เหรอ
อุ้ย
เขาบอกแสดงว่าไอ้เรือที่ตรวจสอบกันทั้งหมดเนี่ยคุณอัจฉริยะเขาว่าอย่างนั้นนะ
เออเออ
ไม่ใช่ลำที่เกิดเหตุ
ไม่ใช่หรอ
อ้าว
ของจริงเขาว่าของจริงไปอยู่ที่ชลบุรี
ครับ
และที่สำคัญไม่ต้องไปหาเพราะมันถูกชำแหละเป็นซากไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะ อ้าว
ชำแหละแล้วด้วย
ถูก
แยกชิ้นเรียบร้อย
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ จะนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยให้ข้อมูลกับกรมสอบสวนคดีพิเศษอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ้าวแล้วยังไม่จบนะครับวันนี้นะครับเขานำหนังสือเข้าร้องเรียนกับพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถนะครับจเรตำรวจแห่งชาตินะครับให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจและแพทย์ที่ชันสูตรศพแตงโมนะฮะ เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าแพทย์ชันสูตรเนี่ยทำผิดหน้าที่ครับปกติเนี่ยแพทย์เนี่ยจะมีหน้าที่ในการชันสูตรศพเพียงอย่างเดียวไม่ใช่การนำศพออกมาทดลองลักษณะบาดแผลซึ่งอาจทำให้ได้รับความเสียหายกับศพนะฮะหรืออาจจะปนเปื้อนพยานหลักฐานอื่นๆจนเกิดความเสียหายต่อคดีได้ครับ
ท่านผู้ชมฮะอัจฉริยะเขาเชื่ออย่างนี้
ครับ
เขาบอกในช่วงที่หมอหรือแพทย์เนี่ยนำศพออกมาทดลองเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ตรงกันแล้ว
ครับ
หนึ่งใบพัดเรือเนี่ยอาจมีการปนเปื้อนเขาว่าอย่างนั้นนะจ๊ะทำไมตอนนั้นมีเพียงแพทย์ผู้ช่วยแพทย์ช่างภาพเท่านั้นล่ะทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานหรือผู้เชี่ยวชาญด้านใบพัดเนี่ยมาร่วมตรวจสอบด้วยอันนี้คือคำถามที่คุณอัจฉริยะเขาถาม
ครับ อืม ครับ
เขามองว่าการกรณีเนี้ยถือว่าเป็นการลักศพ
อืม
ที่เขาพูดกันว่าลักศพไงลูก
ลักศพลักศพ
ครับ
หรือลักทรัพย์เพราะอะไรเพราะไม่ได้แจ้งให้ญาติหรือทนายความเนี่ยทราบ
ครับ
อีกทั้งแพทย์เนี่ยยังมีการให้การเท็จด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องบาดแผลซึ่งทำไปทำมามันไม่ตรงกับความเป็นจริง
อืม
เขาว่าอย่างนั้นมันไม่ตรงกับความเป็นจริง
นะครับ แล้วก็เรื่องนี้เองนะครับคุณอัจฉริยะเขายังพุ่งเป้าไปที่หนึ่งท่านนะครับก็คือผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีนั่นเองนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยเพื่อให้คนคนนี้เนี่ยย้ายออกจากพื้นที่ให้ได้เพราะคุณอัจฉริยะบอกแบบนี้ครับเขาเนี่ยยังมีกรณีอีกหลายอันเลยนะที่อยู่ระหว่างการสอบสวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนเบี้ยเลี้ยงตำรวจช่วงโควิดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือการปล่อยให้มีการเปิดบ่อนการพนันในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็กรณีล่าสุดก็คือการปล่อยให้ของกลางในความควบคุมเนี่ยได้รับความเสียหายครับ ทั้งนี้เนี่ยยังมองอีกว่าการกระทำของผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรี เป็นลักษณะเหมือนการข่มขู่ให้ตนไม่ดำเนินการร้องเรียนต่อครับ
อืม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้